ข่าวดีสำหรับคนรักการใช้งานฟีเจอร์โฟน วันนี้เรามาพูดถึง HMD Touch 4G ที่เป็นโฟนจอสัมผัสรุ่นใหม่ จาก HMD ที่มีฟีเจอร์ และระบบปฏิบัติการที่น่าสนใจมาก ๆ ทำให้เป็นเครื่องที่มีคุณสมบัติเพิ่มเติมเข้ามาในวงการฟีเจอร์โฟน HMD Touch 4G มาพร้อมจอ LCD ขนาด 3.2 นิ้ว ที่มีความละเอียดสูงช่วยให้การใช้งานจอสัมผัสเป็นไปอย่างสบาย และมีกล้องหน้าและกล้องหลังที่มีความละเอียดดีช่วยให้คุณสามารถถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอได้อย่างง่ายดาย แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือระบบปฏิบัติการ RTOS Touch ที่ให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายผ่านระบบ Cloud Phone Service ที่เป็นแอปเบราว์เซอร์ทำให้คุณสามารถเข้าถึงบริการและฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วรวมถึงการฟังเพลงดูวิดีโอติดตามพยากรณ์อากาศและอ่านผลการแข่งขันกีฬาโดยไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเติม HMD Touch 4G มีหน่วยความจำและพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่เพียงพอสามารถเพิ่มพื้นที่จัดเก็บได้ด้วย microSD card ถึง 32 GB ทำให้คุณสามารถเก็บข้อมูลและไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ได้อย่างสะดวก แอปพลิเคชัน Express Chat ที่มาพร้อมก็เป็นที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง ที่ช่วยให้คุณสามารถแชทกับผู้ใช้ Android หรือ iOS ได้อย่างง่ายดายรวมถึงการสนทนาด้วยวิดีโอข้อความรูปภาพและข้อความเสียงมีปุ่ม Quick Call ที่ช่วยให้คุณสามารถบันทึกข้อความเสียงได้อย่างรวดเร็ว แบตเตอรี่ขนาด 1950 mAh ช่วยให้คุณใช้งานได้ตลอดวัน และมีพอร์ต USB-C สำหรับการชาร์จ และพอร์ตเชื่อมต่อหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างง่ายดาย HMD Touch 4G มีมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น IP52 ทำให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจ และมีตัวรับสัญญาณวิทยุ FM และบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 ที่ช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างง่ายดาย HMD Touch 4G มีราคาที่เป็นกันเองเพียง 3,999 รูปีอินเดีย ประมาณ 1,599 บาท ทำให้เป็นเครื่องที่น่าสนใจสำหรับคนรักการใช้งานฟีเจอร์โฟน และต้องการฟีเจอร์ และระบบปฏิบัติการที่ดี คุณคิดว่าฟีเจอร์โฟน HMD Touch 4G มีคุณสมบัติที่ดีหรือไม่ มีฟีเจอร์อะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งาน มาถามตัวเอง และแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ